สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง US Citizen Tutor for Thai ครับ พื้นที่ที่เราจะมาพูดคุยเรื่องราวการใช้ชีวิตในอเมริกาให้ง่ายและรอบด้านครับ
พี่กันคะ แตงโมเบื่อมากเลยค่ะ เงินที่เก็บไว้ในบัญชีธนาคารมันนอนนิ่ง ๆ ไม่ไปไหนเลย ดอกเบี้ยก็แทบจะมองไม่เห็น เพื่อนที่ทำงานเขาคุยกันเรื่องเอาเงินไปลงทุนกันโครมๆ แตงโมฟังแล้วก็งงไปหมด เราคนไทยที่มาอยู่ที่นี่จะเริ่มลงทุนกับเขายังไงได้บ้างคะเนี่ย
<laughs> ใจเย็นๆ ครับน้องแตงโม เรื่องนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ และพี่เชื่อว่าคนไทยหลายคนที่มาทำงานที่นี่ต้องคิดแบบเดียวกัน การลงทุนน่ะมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรือซับซ้อนอย่างที่คิดหรอกครับ ให้คิดซะว่ามันเหมือนการปลูกต้นไม้ เราไม่ต้องเริ่มจากต้นไม้ใหญ่ทันที แต่เราเริ่มจากเมล็ดพันธุ์ที่ดีก่อน
เมล็ดพันธุ์เหรอคะ แล้วอะไรคือเมล็ดพันธุ์แรกของการลงทุนในอเมริกาล่ะคะ
เมล็ดพันธุ์ที่ง่ายและปลอดภัยที่สุดเลยนะ คือสิ่งที่เรียกว่า High Yield Savings Account หรือบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงครับ มันก็คือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปของธนาคารใหญ่ๆ หลายเท่าตัวเลยนะ
โอ้โห จริงเหรอคะ แค่ย้ายที่เก็บเงินเฉยๆ ก็ได้ดอกเบี้ยเยอะขึ้นแล้วเหรอคะเนี่ย ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ ง่ายขนาดนั้นเลย นี่คือขั้นแรกที่พี่อยากแนะนำให้ทุกคนทำก่อนด้วยซ้ำ เพราะมันไม่มีความเสี่ยง เงินต้นไม่หาย แถมยังได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าปล่อยเงินไว้เฉยๆด้วย
โอ้ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการ warm up ก่อนลงสนามจริงใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนที่มันสูงขึ้นไปอีกขั้นล่ะคะพี่กัน ต้องทำยังไงต่อ
ดีมากที่ถามต่อครับ ถ้าเราพร้อมรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกนิด เพื่อโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น ขั้นต่อไปที่อยากแนะนำคือกองทุนรวมหรือ Mutual Funds ครับ
กองทุนรวมได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ แต่ไม่เคยเข้าใจจริง ๆ เลยว่ามันคืออะไร
ให้ลองนึกภาพตามนะแตงโม สมมุติว่าเราอยากกินผลไม้หลาย ๆ อย่าง แต่เราไม่มีเวลาไปเดินเลือกซื้อเองทีละร้าน ไม่รู้ว่าร้านไหนดี กองทุนรวมก็เหมือนเราไปซื้อตะกร้าผลไม้รวม ที่มีผู้เชี่ยวชาญเขาคัดสรรผลไม้ดีๆ จากหลาย ๆ สวนมาจัดไว้ให้เราแล้ว ในตะกร้านั้นอาจจะมีทั้งหุ้น ตราสารหนี้ และสินทรัพย์อื่น ๆ ปนกันอยู่ การทำแบบนี้มันช่วยกระจายความเสี่ยง เราไม่ต้องไปลุ้นกับหุ้นแค่ตัวเดียว
ว้าว เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะพี่กัน แสดงว่าเราไม่ต้องเก่งมากๆ ก็เริ่มลงทุนในหุ้นได้ผ่านกองทุนรวมนี่เอง แล้วถ้าแตงโมอยากจะลองเลือกหุ้นเองบ้างล่ะคะ พอจะเป็นไปได้ไหมสำหรับมือใหม่
เป็นไปได้ครับ แต่ต้องย้ำว่ามีความเสี่ยงสูงกว่านะ สำหรับมือใหม่ ถ้าอยากลองจริง ๆ พี่แนะนำให้เริ่มจากหุ้นของบริษัทใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกันดีในชีวิตประจำวัน บริษัทที่มีพื้นฐานมั่นคง และเราใช้สินค้าหรือบริการของเขาอยู่แล้ว แต่งบที่ใช้ควรจะเป็นส่วนน้อยมากๆนะครับ เหมือนการลองชิมดูก่อน
แล้วคำที่แตงโมได้ยินบ่อยๆ จากเพื่อนร่วมงานชาวอเมริกันล่ะคะ อย่างเช่น IRA 401k มันคืออะไรหรอคะ
เป็นคำถามสำคัญมากเลยครับสำหรับคนที่ทำงานประจำในอเมริกาสองคำนี้คือ IRA และ 401k ครับ ให้คิดง่ายๆว่ามันคือกระปุกออมสินพิเศษเพื่อการเกษียณอายุที่รัฐบาลสหรัฐเขาสนับสนุนครับ เงินที่เราใส่เข้าไปในบัญชีเหล่านี้จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ซึ่ง 401k มักจะเป็นสวัสดิการที่นายจ้างมีให้ แถมบางบริษัทใจดี ช่วยสมทบเงินให้เราด้วยนะ ส่วน IRA เป็นบัญชีที่เราสามารถเปิดเองได้
อ๋อ มันเป็นแผนการลงทุนเพื่ออนาคตระยะยาวโดยเฉพาะเลยสินะคะ เข้าใจแล้วค่ะ แตงโมรู้สึกมีความหวังขึ้นมาเยอะเลยค่ะ จากที่เคยมืดแปดด้าน ตอนนี้พอจะเห็นทางสว่าง
ใช่แล้วครับน้องแตงโม สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้คือ การลงทุนคือการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การวิ่งแข่ง100 เมตร อย่าโลภอย่าคาดหวังว่าจะรวยเร็วในชั่วข้ามคืน เริ่มจากสิ่งที่เราเข้าใจ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม และค่อยๆเติบโตไปกับมัน เงินก้อนเล็กๆ ในวันนี้ ถ้ารู้จักวางให้ถูกที่ มันก็สามารถงอกเงยเป็นเงินก้อนใหญ่ในอนาคตได้แน่นอนครับ
ขอบคุณพี่กันมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้แตงโมได้ความรู้ไปเต็ม ๆ เลย พร้อมจะเอาเงินไปปลูกต้นไม้แล้วค่ะ
ยินดีเสมอครับ และสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่าน หากมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการลงทุน หรือเรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในอเมริกา ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง US Citizen Tutor for Thai ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้อีกค่ะ
สำหรับวันนี้ผมกับน้องแตงโมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ